ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น วิธีการหาขอบชิ้นงานนะครับ คือตัวนี้เป็นตัว Probe นะครับ เนี่ย ผมผมใช้ เทปฟอยล์นะครับ เพื่อที่ติดขอบ ติดขอบชิ้นงานของเรา ทีนี้เวลาเราแตะเนี่ย มันจะมีสัญญาณเข้ามาตรง ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีสัญญาณขึ้นมา คือ Probe เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็มี นะครับ แบบนี้เนี่ย เราไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องมานี้เพราะว่า เพราะว่าเราจะต่อเสียบแจ็คเข้าตรงนี้ แล้วเราก็สามารถสแกนมันได้เลย แบบนี้นะครับ ถ้าตัวนี้จะสะดวกกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีล่ะ เราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ เรามาดูว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ คือผมเขียนแบบสี่เหลี่ยม ตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามหน้าจอ ตามหน้าจอตัวนี้นะครับ นี่ ทีนี้ ในกรณีที่เราจะวางชิ้นงานให้มันเอียงนะครับ แบบนี้นะครับ คือ ตรงเนี้ยจุด center ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่ตรงมุมซ้ายล่างเห็นไหมครับ ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้ ค่าตรงนี้คือค่าดอกกัดของเรา ค่าดอกกัดสี่มิลที่เราจะใช้ในการวัดนะครับ ค่าตรงนี้คือค่า ค่าฟอยล์ก็จะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้ อ่า ทีนี้เราจะแตะยังไงนะครับ เราจะแตะก็คือ มันจะบอกให้เราแค่มุม มุมมุมซ้ายกับขวา มุมมุมซ้ายกับมุมล่างนะครับ อ่านี่เป็นผมวางแบบผมวางแบบ แบบเอียงนะครับ แต่ว่านะครับแต่ว่าแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะต้องวางชิ้นงานตรงใช่ไหมครับ มันถึงจะหาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ถ้าเราคลิกปุ๊บ มันจะมันจะมันจะเป็นบวกลบตรงนี้ให้เรานะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้มันมันก็จะมันก็จะดันออก อ่ะชนแล้ว แล้วก็มาเซตมาคลิกตรงนี้ แล้วก็เลื่อนเข้าไป เห็นไหมครับ อ่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับมันก็จะ มากับตำแหน่ง ตำแหน่ง zero ให้เรา เดี๋ยวผมจะวัดฝั่งนี้ใหม่ คลิกนะครับแล้วก็เลื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะยกขึ้นนะครับ อ่าเซตแกน Z นะครับ อ่าเรียบร้อย ทีนี้ผมจะให้มันเดินไปที่ x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ x ศูนย์ y ศูนย์ เราก็จะพิมพ์เป็น x y นะครับ มันก็จะได้ตรงนี้ ก็มันไม่ตรงครับมันเบี้ยวนะครับมันเบี้ยวเพราะว่าเราวางเบี้ยวนะครับ ต่อไปเรามาดูคำสั่งอื่นดีกว่าคำสั่งก็คืออันนี้นะครับ คำสั่งตัวนี้ ก็จะเป็นการวางชิ้นงานแบบเบี้ยว เขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยให้เรา ให้เราไปที่ ซ้ายหลังนะครับ มีซ้ายหลัง ซ้ายหน้านะครับ แล้วก็ หน้า หน้าซ้ายแล้วก็หน้าขวานะครับ เราซ้ายหลังนะครับ เราเลื่อนเข้าไปเลยนะครับมันจะมันจะดันออกมาเอง อ่า แบบนี้นะครับเราก็เลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาให้มันให้มันโดน แบบนี้ อ่าแล้วก็ด้านหน้า ตำแหน่งสุดท้าย เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะบอกว่า ชิ้นงานของเราเนี่ยหมุน วางที่ สี่จุดหกหกหนึ่งเก้า นะครับ คือเอียง สี่ องศา สี่จุดห้า องศา แล้วกดโอเคนะครับปึ๊บ แล้วก็เอาเอา เอา Probe ออก ผมก็ต้องเลื่อนยกขึ้นนะครับ แล้วก็กลับไปที่ เอ็กซ์ วาย มันอยู่ช่วงช่วงตรงมุมพอดีนะครับ แล้วผมจะลองลองวิ่งเครื่องดูนะครับ สตาร์ท วายชน อันนี้ก็คือเราเราเรายึดมันไม่แน่นนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะวิธีใช้นะครับ แล้วก็พวกเนี้ยนี่ก็นี่ก็คือตรงกลางใช่ไหมครับตรงกลาง ตรงกลางตรงขอบก็จะประมาณนี้นะครับแต่ละจุดเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับการใช้ Probe ต่อไปผมก็จะสแกนผิวสแกนผิวเอียงนะครับ สแกนผิวเอียง เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง